ว้าหนทางหนทางสุดโหดเลย ตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่บ้านวังเฮือแล้ว อยู่ต่อหน้าห้องหมอห้องหมอบ้านวังเฮือ มาแวะซื้อมาแวะซื้อน้ำเกี่ยม เกี่ยมยางเนาะตัวนี้เกี่ยมยางขึ้นภู มากันทั้งเบิดสิบสองสิบสองคน เกี่ยมเสบียงเกี่ยมน้ำ แล้วก็เอารถ เอารถจักรไปไว้ ไปเดี๋ยวเขาซื้อน้ำแล้วก็สิออกเดินทางต่อเลย ก็มาฮอดจุด อ่าจุดไว้รถ จุดไว้รถจักรเขาแล้ว ตอนนี้กำลังกาเกียม อ่าเติมพลังงาน ก่อนออกเดินทาง อันนี้ นี่มีทีมหัวหน้าหัวหน้าคนพา ประมาณประมาณจากหลักของเขาขึ้นนี่
น่าจะสิบสามป่าย
สิบสามมาจากจากจุดนั้น
จากจุดนี้
เนาะจากจุดที่ว่าเขารถจากมาฝาก
เข้ามาเมื่อกี้นี่มันเกือบหกลักนี่
เอาคือว่าสามหลัก กายวะ
จี พี เอส มันจับว่าหกลักวันนี้
โอ้โห เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากินเขาอะ
เสียเลยว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่
เออ เฮ็ดกลางคืนนี่มันเลย
เก็บภาพมาจากโต้นะ
โอ้ยซ้ำเลย
ว่าเขาขึ้นมา
อืมปั้นมาดิ
อันเดียวกันเว้ยเนาะ
อืม มีห้านเดียวเหอะ
หลังจากที่ว่าเรา กินข้าวอิ่มแล้ววันนี้เราก็ออกเดินทาง อันนี้คือเส้นทางที่เขาไป แต่ว่าจุดนี้ยัง บ่ทันได้ฮอดอันตีนภูนะ อ่าจุดที่ว่าเขาสิไปหับเครื่องที่ว่าเขาฝากมานำ อ่ารถตกๆเนาะ เป็นเส้นทางที่ว่า ห่มนะต้นไม้สองฝากทาง จากจุดที่ว่าเรากินข้าว สิไปหาตีนภูตามที่เราสอบถามมัน ใกล้เนาะก็คือประมาณ อ่า เพิ่นว่าแปดหลักว่าประมาณแหละแปดเก้าหลัก อ๋อ ใครจะบ่ฮ้อนนะมื้อนี้อากาศบด เย็น ย่างสบาย เส้นทางกะ ภูกับบ่ชัน เป็นทุ่งเรียบไปเลย แต่ยังบ่ฮู้ว่าจุดที่ว่าเราไปรับเครื่อง จากจุดที่ว่ารับเครื่องขึ้นไปทาง จุดตั้งแคมป์ของเราเนาะ บ่ฮู้ว่าภูมันสิชันจั่งใดเดี๋ยวเราติดตามนำกันเลย
ข้าวหมกแท้ได้วันนี้นะ
ตอนนี้เขาก็กำลังจะฮอดตีนนั่นภูผาใดเนาะอยู่ข้างหน้าเขาเลยนี่แหละเขาที่ขึ้นไปตัวนี้แหละผาใดโอ้ยอีกบ่ไกลเนาะที่ว่าที่ฮอดตอนนั้นจุด ที่ว่าเขามาเอาเอาปะเป้เอาเครื่องเขาประมาณสามสิบนาทีแหละยังนี่เขาแนมเห็นแล้วจากตีนภูขึ้นไปตาแต่ว่าภาพภาพบรรยากาศฟ้ามืดนะบางยานี่ยางมาหันแม่นอ่ะมีฝนมีฝนฝอยตกลงนะบ่ฮู้ว่ามื้อแลงนี่เฮาสิได้แสงแรงบ่นะฟ้ามืดย่านแต่ฝนตกมื้อแลงนี่แต่ว่าอากาศ อากาศเย็นนะลมด้านหลังเฮางามหลายเอาเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่จุดอันนั้นหับกระเป๋าเลยตอนนี้เราก็มาฮอดจุดที่ว่ามาเอาเครื่องแล้วนี่พอดีอยู่ตีนตีนภูเลยโอ้เราดังเราดังไฟถ่ายอยู่พี่ละนี่โอ้เป็นอะไรตัวนี้จากรถจักรอยู่นี่ข้างหน้าแม่นั่นเป็นจักรคูโบต้าจักรรถไถเอาเครื่องเขาจากที่ว่าเขาได้เครื่องแล้วก็เก็บตัวพักผ่อนพักผ่อนประมาณห้าทีแล้วย่างขึ้นภูเลยกระบุสั้นประมาณธรรมดาเนาะเดี๋ยวเขาไปเอาเครื่องกัน
ยังไม่ของแท้ใช่ไหมนี่ อันนี้คือออเดิร์ฟ
เอาหลังจากที่ว่าเขาเอากระเป๋าแล้ววันนี้ก็ออกเดินทาง เบิ่งว่าเฮาสิใช้เวลาจาก จากนาที ขึ้นไปถึงเลย ตอนนี้กับเวลาประมาณ สามโมง ตามที่เราคาดว่าประมาณ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ไกด์เขาไปยี่ห้อ
หนึ่งหาสองชั่วโมง ไปทางนั้นน่ะ ไปทางนั้นน่ะ มาพี่มาพี่ <laughs> ผิดทางพากันผิดทางแล้ว
ไปก็มาสวน
ไปทางนี้แล้ว
ขนาดยังว่า
เออ พากันไปผิดทาง พุ่นเขาจะไปทางนะ แค่ลงทางนี้
ไปได้เราไปได้เนาะ
โอ้มีทางไปเป็นห้วยวะตัวนี้ น่าจะข้ามห้วยไป นั่นเป็นห้วยอีหลี ว้าวโอ้คักว่ะ จุดนี้นะขี้หินเนาะ ขี้หินเป็นจุดเป็นจุดเป็นย่านเลย เต็มหมดเลยขี้หินแถวนี้ มาใหญ่เลยก้อนก้อน จนฮอดไปละ ขึ้นมาเทิงนี่มันฝนตกเว้ยฝนฝอยนะแต่ว่าบ่แห้ง แต่ว่าลงเม็ด เพราะว่าขี้เฟืองลงต่ำเนี่ย ฟ้ามืด
คือว่าออก
ยังมาเจอเจ้าทิน เจ้าทินงง ไม่ใช่วะน่ะ นี่ เราพังเล่นเสือสีแดงกับเสือสีบัวเนาะ งัวมาขนาดแล้วเนี่ย
อะไรไปทางไหน
<laughs> เออโอ้โหบอกถึกแล้วนะ <laughs> ถึกอยู่ซะนะ <laughs> โอ้ถึกผู้ที่ถึกผู้ที่ถึกยังว่าค่าขนาดเนาะ อ๋อ
มาดูแค่
<laughs> หมอก
มันเห็นลูกมันไป
เออเสือแดงนะเสือแดงมาขนาดนั้นงัวน่ะ
นั่นแหละ
แมน ป้าเนี่ยบ่เห็นหยังเลยนะบอนจุดที่ว่าเฮาไปสิไปกางเต็นท์หมอกลงหลอกหมอกลงเต็มเลยโอ้ย่านย่านบ่ได้แสงแรงอยู่เพราะว่าเบิ่งสภาพอากาศแล้วฟ้าปิดไปเลยแห่งจุดที่ว่าที่เฮาขึ้นไปกางเต็นท์แห่งบ่เห็นหยังเลยนะขาวหมดเลยนี่อ้ออ้อบัดนี้หมอกหมอกอันนั้นถือบังเนาะภูนั่นนี่จะแนมเห็นวิวด้านลุ่มโอ้งามว่ะอ้อพุ่นน่ะสายหมอกกันที่ว่ามันมากระทบกระทบหน้าตัวหน้าผานะโอ้ยมีกลุ่มหนึ่งสุดท้ายอยู่ไปเดี๋ยวออกเดินทางต่ออีกยังอีกภูสุดท้ายเนาะที่ว่าเขาจะไปข้ามภูด้านหลังเขาอีกภูสุดท้ายแล้วก็จะเจอจุดจุดแคมป์เนาะนี่เส้นทางที่เขามาลอดจากตีนภูพุ่นแหละตัวภูใหญ่เขาก็ลอดลุ่มมาป้ามึงความสูงฟ้ากำลังเปิดพอดีเขาแนมเห็นวิวด้านลุ่มบางอย่างนี่มันแนมอย่างไม่เห็นเลยนะไปเดี๋ยวออกเดินทางตัวอู้ด้านหลังเขาอีกหน่อยอีกหน่อยสุดท้ายโอ้ย
ให้ฟ้องอยู่สวงลงมา
ใกล้ใกล้ใกล้หมดแล้วยังมีกลุ่มหนึ่งเฮากลุ่มสุดท้ายเวียมาเวียเติมพลังงานก่อน
พลังก็
ไว้
ก็บ่ไหวแล้ว
อยากเข้าอ๋อแต่ว่าคุณนะเนี่ยยังไม่เห็นเลยหมอกอะเสียงทางเข้ามาไปเดี๋ยวออกเดินทางต่อเนี่ยเติมพลังงานเรียบร้อยแล้วแห้งเลยไปเนาะตอนนี้เขาก็มาฮอดจุดกลางเต็นท์ละเขาเลือกอยู่บริเวณนี้จะอยู่ใจกลางระหว่างหน้าผาตัวนี้แล้วก็หน้าผาเบื้องนี้เนาะแต่ว่าเขาเนี้ยไม่เห็นวิวหรอกมันขาวหมดเลยนะอ้าอากาศ เบิ่งว่าฟ้าเบิ่งว่าฟ้าสิเปิด โอ้แต่ว่าตามที่เราเบิ่งนี่ อากาศแบบนี้คือสิบ่เปิดดอกฟ้านะ อ๋อ แต่ว่าอากาศนี่ หนาวเบิ่งแต่เสียงลมนะลมลมบักแรงนะ แล้วอันนี้คือ จุดที่ว่าเราสิ กางเต็นท์มื้อแลง อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์เนาะ เนาะหลังจากที่ว่าเรา ก่อกองไฟแล้ววันนี้ทางครอบครัวเพิ่นก็ สิเริ่มแต่ง แต่งกินแล้วนี่มื้อแลงมีมีมีเมนูหยังนี่
แรงเหรอ
แม่น
อาหารมีตำบักหุ่ง
โอ้
จืนไข่ป้อมป่า
โอ้ บ่มีลาบว่ะ
มีแต่มาห้องแถว
อืม นี่เลยเนาะ
เอ้ามีตำบักหุ่งแท้บ่นี่
โอ้ห่อห่อคกมาแบกขึ้นมาทั้งคกทั้งซาก
โอ้
อยู่อยู่ในเต็นท์มีเขียบหมูใด ทองหนึ่งห้าสิบ
มีฮอตหมอกกระทะ
โอ้มีหม้อแก๊สอีก
นี่ก็เป็นการตลาดเว้ย
มีอีกไหมเตาเตาแก๊สของข่อยก็มีอีกไหมเตาหนึ่งเอาว่ะ
เฮ้ยมันมันมันค่อยว่ากัน
นี่กำลังกำลังเตรียมอาหารเนาะ
ขาด ขาดแต่ซีนงัวแบบนี้นะ
นั่นก็กองไฟโอ้ใหญ่
ซอยเราเขียว
กองใหญ่นะกองกองไฟน่ะเนาะ ตอนนี้ก็
ซอยหอม
กำลัง กำลังจะมืดแล้ว ตะเวนตกดินแล้วเฮาเฮาบ่เฮาบ่ได้มื้อนี้ ฟ้าปิด
มันได้บ่ล่ะ
เดี๋ยว
ลงบ่ทัน
เบิ่งแต่งกัน
ที่นั่งบังเนี่ย
เอ๊ะงนงนหินนี่เด้เจ้าคือบ่สิเด้ทางกลางนี่เด้ ทางกลางนี่สิบ่ดีกว่าเหรอ
นี่เนาะ
เออ
ไปขับมาโดดเดียวใช่ไหม
ตัวปิดเนี่ยเด้อ
นี่เพิ่นว่าเฮ็ดเมนูหยังก็ก้อยก้อยก้อยหมูเพิ่นว่า เอ่อมีหลายเมนูเลย นี่ของ
เดี๋ยวไปติดตาม
ไก่เฮาเนาะ ดะนี่ สูตร ก้อยหมูเหรอวะ <laughs> วันนี้ก็มาอีกละเมนูมาอีกละ อันนี้มันหยังก็
ปลากระป๋อง
ขั่วขั่วปลากระป๋องใช่ป่ะ อ่า โอ้หลังจากที่ว่าเขากินข้าววันนี้เขามานอน มานอนเบิดหนึ่ง ว่าฝนตกบัดนี้ผาใดเขาผาใดเขาฝนตก
อืม
แต่ว่าเต้น เต้นเขาหัวว่ะ เออนี่ บ่อยู่ ขนาดว่าตัวเคตัวเคทูนี่เออมันซื้อมากระลาย งอกบนน่ะ สินอนได้บ่ละบัดนี้พุ่นน่ะ แม่นเบิดอะพุ่นเปียกเบิดเลย อ๋อ นอนได้บ่ละเนาะบัดนี้ ผาใดเฮานี่ล่ะเว้ยผาใด มาก็บ่คือเพิ่น เพิ่นมาเพิ่นเลยได้หมอกได้แสงแลงเฮามาเฮาได้ฝน โอ้จังได๋สินอนได้เดะ เนาะ ย่อยเลย อ๋อสิได้เปลี่ยนใหม่ซิวมันนั่นน่ะ มันย่านมันเบิดคุณภาพแล้วเดะเห็นบ่เดะ ซิวกันฝนมันรั่วมาตามร่อง
อ่าโดดปกเลยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้บ่ได้นอนคักมื้อแลง เอ้าเดี๋ยวเป็นจั่งใดคันว่า สิได้นอนหรือบ่ได้นอนมื้อแลงเดี๋ยวเราสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว้าสบายดีตอนเช้าทุกคน โอ้ คืนนี้ฝนตก ฝนตกแฮงว่ะ อ้าเต็นท์เรา เปียก เต็นท์เราเปียกหน่อยหนึ่ง อ๋อกับภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะอยู่ที่เทิงผาใด ตะเวนตะเวนกำลังขึ้นเนาะมันเป็นขอบแดงๆ อ้านึกว่าฟ้านึกว่าฟ้าสิบ่เปิดพอดีฟ้าเปิดนะ อ๋อทะเลหมอกนะ เห็นบ่สายงามขนาดเลย พุ่นน่ะ ลุ่มนะ โอ้ คุ้มค่าแล้วเรามามื้อนี้ แต่ว่านั่นเสียดายเนาะเมื่อวานนี้เราอั่น มาเราบ่ได้เราบ่ได้แสงแรง เพราะว่าตอนเราขึ้นมาหั้นแม่น หมอกฟุ้งเลยนะแล้วก็มีอั่นฝนฝอย เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งอั่นฟากตะเว็นขึ้น เบิ่งทะเลหมอกทางด้านเบิ่งนั้น โอ้คุณเขาเจ้าก่อกองไฟอยู่ หนาว อ้า อื้อ โอ้เบิ่งนี่ก็งามเหมือนกันทะเลหมอกนะ นี่เบิ่งนี่ โอ้เบิ่งนี่เป็นเป็นหมอกฟุ้งๆนะ ว้าว เอาเลย <laughs> อ๋องามเลยฟ้าพวกนี้ก็งามกันเนาะ อ๋อไปกางเต็นท์อยู่จุดนี้ก็งามเลยเด้ขึ้นมาเลย ว้าว งามดีงามดี เดี๋ยวเราสิ พาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่มุมสูงเนาะว่าภาพบรรยากาศเป็นจั่งใดไป อ๋อมามานี่ต้มมีหาเขาแล้ว นี่คืออาหารเช้าเขา อ๋อเห็นบ่นี่นี่ ต้มมีกับหมอกสนามหมอกเปิดใหม่เลย กับภาพบรรยากาศทางด้านหลังเขาทะเลหมอกอยู่ผาใดอ้าสุดยอดเลย ถือว่าเขามาเขานั่นละเดี๋ยว เดี๋ยวเขากินแล้วสิออกเขาสิออกเดินทางต่อ อ่าจุดหมายมื้อนี้ก็คือเขาสิลงไปเบิ่งดอกมีดอกเมเปิลดอกเมเปิลแล้วแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านเลยไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ทางด้านลุ่มเลย ไปจุดที่ว่าจุดถ่ายรูปดอกเมเปิลดอกจุดท้ายเลยเดี๋ยวเรากินข้าวอิ่มแล้วก็สิออกเดินทางไป
หลังจากที่ว่าเรากินข้าวแล้วก็เก็บเต็นท์ตอนนี้เราออกเดินทางกำลังสิไปอั่นจุดที่ว่าไปเบิ่งใบเมเปิลเนาะแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะฮ่าแดดออกบัดนี้ภาพบรรยากาศเส้นทางที่เราไปแม่นจะบ่ได้กลับเส้นทางเก่าตัววานนี่เนาะจะเป็นเส้นทางใหม่เส้นทางจะย่างง่ายกว่าเมื่อวานนี้แน่แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่ายังบ่ฮอดจุดที่ว่ามันชันบ่ตอนนี้เรากำลังย่างง่ายอยู่อ่ากำลังกำลังจะเข้าป่านะ
แม่นอยู่ล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาถ่ายทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าจุดที่ว่าเรานอนนั่นเมื่อคืนนี้จุดตั้งแคมป์ของเราเนาะเราย่างอ้อมนะอู้นนี่อยู่บ่อนนี้เนาะระหว่างภูสองหน่วยนี่เรานอนอยู่เครื่องกลางแหละจุดตั้งแคมป์เราแล้วเรามาเบิ่งระยะทางที่ว่าเราย่างมาเมื่อวานนี่เนาะเราไล่เราไล่ได้ลุมพี่เด้อพี่นะลงมาลุมลุมลุมพี่พี่อยู่บ่อนนี่พี่บ่อนเราขึ้นนะไต่ระดับขึ้นไปป้าบงสูงอ่ะอ๋อแต่ว่าวิวงามนะพอดีฟ้าเปิดเนาะฟ้าเปิดเราก็เลยแนมเห็นนะอ๋อแต่ว่าจุดนั้นยังเป็นทะเลหมอกงามเนี่ยทะเลหมอกอ๋องามหลายไปเดี๋ยวเราเมื่อไหร่เขาจะย่างขึ้นเทิงเมื่อไหร่ย่างลงไปตีนโพ้นแล้วก็ย่างลงลุมไปเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยตอนนี้เรากลับมาฮอดจุดที่ว่าที่ว่ารถมาครับเอาสัมภาระแล้วเอาเครื่องเอาอ๋อเขาตอนตอนเข้าไปเขาขึ้นทางนี่ขึ้นภูนี่นี่แต่ว่าบัดกลับอ้อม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 ภูนี่มาลงนี่ก็ใช้เวลากับเท่าๆกันชั่วโมงครึ่งในการย่างย่างขึ้นกับย่างลงเนาะถือว่าทางลงเขาอะจะย่างง่ายกว่าจะย่างง่ายกว่าตัวที่ว่าเขาย่างขึ้นไปตัวนี้เพราะว่ามันจะมีบอนภูที่ว่าสั้นกับมันบ่สั้นหลายแล้วพอดีย่างนะเดี๋ยวเอาเครื่องเดี๋ยวเอาเครื่องเอาใส่รถตอกๆนี่แล้วก็เขาก็สิได้ย่างเขาก็สิได้ย่างต่อย่างกลับไปจุดที่ว่าเขาเอาไว้รถจักรเนาะประมาณเก้าหลักหรือว่าเก้ากิโล โอ้งามงาม โอ้นี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ ผาใดเนาะที่ว่าเขามาตั้งแคมป์โอ้ถือว่างามสม สมกับที่ว่าเขาย่างมาไกลนะ ก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่ว่าเขามารับชมวิดีโอของเขา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวหรือว่าไปสถานที่แห่งใด เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย